พี่ยูพี่ยูมากินข้าวกันเร็วพักเที่ยงแล้วเนี่ยวันนี้คิมทำอาหารสุขภาพมาให้กินเลยนะทำเองเลยเนี่ยมีทั้งอกไก่มีทั้งผักสลัดนะมากินเลยโปรตีนเน้นๆแน่นๆเลยวันนี้
โอเคมาแล้วจ้า lunch time ของเราหิวหิวนี่วันนี้พี่ก็เน้นๆจึ้งๆเหมือนกันแต่พี่ไม่ได้เน้นโปรตีนนะพี่เน้นไขมันเพราะวันนี้พี่มีข้าวมันไก่ร้านโปรดนะจ๊ะทางไก่ต้มไก่ทอดบอกเลยไขมันเน้นๆและนี่เลย
ไหนดูสิ โอ้โห
ไม่พอยังมีนี่ขนมปังซื้อมาเผื่อคิมด้วย
โอ้จุกๆเลย
เดี๋ยวเราจะจัดการกัน
นี่แหละเรากำลังจะพูดถึงเรื่องนี้เลยพี่ยูโปรตีนเนี่ยนะสำคัญมากกรมอนามัยอ่ะเขาแนะนำให้ทุกคนเนี่ยต้องกินโปรตีนให้เพียงพอทุกวันไม่ใช่แค่เฉพาะคนที่เล่นกล้ามแบบคิมเท่านั้นนะที่ต้องกินโปรตีนคนทั่วไปก็ต้องกินเหมือนกัน
อืม อ๋อเหรอนี่พี่เข้าใจมาตลอดเลยนะว่าคนที่จะต้องการโปรตีนเยอะๆแน่นๆเฉพาะคนที่เข้าฟิตเนสหรือว่าต้องการกล้ามแบบคิมเท่านั้นน่ะเนี่ยเราดูดิโอ้โหกล้ามแน่นๆเราคิดดูสภาพนะอย่างพี่หุ่นอย่างนี้สวยๆอย่างนี้แล้วถ้ามีกล้ามปูอ่ะโอ้โหไม่อยากจะคิดสภาพเลย
คือไม่ต้องห่วงกล้ามมันไม่ได้มาเร็วง่ายขนาดนั้นแล้วไม่ใช่แค่เรื่องโปรตีนที่สำคัญต่อกล้ามเรื่องกล้ามนะพี่ยูโปรตีนเนี่ยมันก็ยังช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็เป็นพลังงานสำรองให้ในร่างกายเราด้วย
อุ้ยฟังดูดีอ่ะแล้วแบบเนี้ยเราควรที่จะกินโปรตีนวันละเท่าไหร่คิมอย่าบอกนะว่าพี่ต้องกินอกไก่เป็นกิโลกิโลแบบที่คิมกินเป็นประจำตลอดมาเลยเนี่ยที่เห็นเนี่ย
โอ้ไม่ต้องขนาดนั้นพี่ยูเพราะว่าสำหรับคนทั่วไปเนี่ยเขาก็แนะนำให้เรากินโปรตีนหนึ่งกรัมต่อหนึ่งน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมเช่นถ้าเราหนักเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมเราก็กินโปรตีนให้ได้ประมาณวันละเจ็ดสิบห้ากรัมต่อวันเท่านั้นเองเนี่ยอย่างอกไก่เนี่ยก็ประมาณสิบเจ็ดกรัมละ
แล้วแบบพี่อะคิมคือพี่อะไม่ค่อยชอบกินเนื้อสัตว์โดยเฉพาะเนื้อไก่ที่ไม่มีมันอะแบบที่คิมกินเนี่ยอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยพี่พี่กลืนไม่ได้จริงๆอะมีตัวเลือกอื่นไหม
อืม ก็มีจ้ะพี่ยูนี่โปรตีนนะก็มาจากหลายแหล่งเลยอย่างเช่นกินนม
อืม
อ่าหรือว่าจะกินเนื้อปลากินไข่กินโปรตีนจากพืชพวกธัญพืชถั่วเห็ดถั่วลันเตาอะไรพวกเนี้ยก็ดีต่อสุขภาพเหมือนกันที่สำคัญเนี่ยนะพี่ยูเราต้องกินโปรตีนให้พอในทุกวัน
อืม อ๋อพี่เข้าใจแล้วสรุปก็คือในทุกๆวันพี่ก็ควรกินผสมกันทั้งข้าวผักเนื้อสัตว์หรือว่าอาจจะเสริมด้วยธัญพืชเพื่อเพิ่มโปรตีนให้เพียงพอต่อร่างกายกินให้ครบแบบสมดุลเพื่อให้ร่างกายของเราได้รับโปรตีนแบบเพียงพอถูกไหม แล้วถ้าหากว่าวันเนี้ยหรือว่าหลายๆวันมาเนี้ยพี่กินโปรตีนสะสมไม่เพียงพอมันจะเกิดอะไรขึ้นคิม
ถ้าร่างกายเราขาดโปรตีนเนี่ยนะพี่ยูเราก็จะอ่อนเพลียภูมิคุ้มกันต่ำผมเนี่ยก็ร่วงเล็บเนี่ยก็เปราะกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะลดลงมันทำให้เราโทรมได้เลยนะ
อุ้ยตายแล้วพี่เข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นแสดงว่าไอ้ผมพี่ที่มันร่วงอยู่ที่พื้นห้องเนี่ยหนากว่าผมบนหัวพี่แล้วก็เล็บพี่ที่มันฉีกง่ายๆแบบเนี้ย ก็เพราะเหตุผลนี้ถูกไหมไม่ได้การแหละ
นั่นแหละเราถึงต้องกินโปรตีนให้ถึงไง
เลิศงั้นต่อไปนี้นะพี่จะสั่งข้าวมันไก่ของโปรดของพี่แบบเน้นโปรตีนจึ้งๆแบบไม่เอาข้าวมันเอาแค่ข้าวสวยก็พอแล้วก็ปริมาณข้าวน้อยนิดนึงนะแล้วก็เอาเนื้อไก่เฉพาะส่วนอกถูกไหมแบบไม่มีมันไม่เอาหนังไก่แล้วก็เพิ่มไข่ไปด้วยหนึ่งฟองแล้วที่สำคัญถ้าพ่อค้าหล่อใส่กล่องเพิ่มมาเลยค่ะ
เยี่ยม ได้ร้านไหนบอกด้วยนะเดี๋ยวไปซื้อด้วย
จำไว้เลยนะคะคุณผู้ชมพ่อค้าหล่อบอกต่อด้วย ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ล้อเล่นนะคะโปรตีนนะคะไม่ใช่แค่สำคัญเฉพาะนักกล้ามเท่านั้นค่ะแต่คือพลังสำคัญของทุกๆคนกินให้พอดีแล้วร่างกายของเราจะ firm ทั้งภายในและภายนอกสำหรับวันนี้อยู่กับคิมต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่กับสาระความรู้สุขภาพใน อี พี หน้าสวัสดีค่ะไหนขอดูกล้ามใหม่สิ
สวัสดีครับ นี่
อุ้ยกล้ามปูอ่ะ
ไม่เพิ่งเล่นเพิ่งเล่น กินข้าวกินข้าวเร็วๆ
อุ้ยน่ากินนะเนี่ยแล้วอันเนี้ยพี่ไม่อยากกินแล้วพี่ฟังแล้วพี่ไม่อยากกินเลยอ่ะพี่ขอกินด้วยได้ไหม
เฮ้ยแต่มันอร่อยนะดูนี่ดูนี่เห็นไหมใครว่าอาหารแบบเพื่อสุขภาพมันจะจืดเนี่ย
ขอแบ่งขอแบ่งนิดนึงได้ไหม เดี๋ยวอันเนี้ยเอาไปให้พี่ที่สำนักงานกินเขามีพี่ที่เป็นเทศบาลของสำนักงานอยู่เขาเก็บหมดทุกอย่าง
เออ เนี่ยกินนมกินนม
ชื่อพี่อาร์ต